ความสวย ความดกไม่ปราณีใครเลยค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้ชวนชมบ้านยายนาวออกดอกดกมากๆค่ะ ดกจริงๆค่ะเต็มต้นเลย งามมากๆเลยค่ะ บ้านเพื่อนๆอยากได้ชวนชมดอกดกดอกตรึมอย่างบ้านยายนาว วิธีปลูกนะคะ หาดินดีๆ ดินจากใบไม้ เศษวัสดุใบไม้ ดินใบก้ามปูค่ะเพื่อนๆ นำมาปลูกลองดูนะคะ สีสวยสีสด ดอกดกดอกตรึม โอ้โห เห็นแล้ว สดชื่นมากๆค่ะเพื่อนๆ บ้านเพื่อนๆ ปลูกแล้วชวนชม ติดดอกไหมคะ ดอกดกเหมือนบ้านยายนาวไหมคะ ดูสิคะเพื่อนๆ ชวนชมสายพันธุ์ดอกซ้อน สวยงามจริงๆค่ะ น้องมีชื่อว่าพลอยใสนะคะทุกคน โอ้โห นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีขาวค่ะ ดูตูมค่ะเพื่อนๆ ดูช่อตูม ตึมเลยค่ะทุกคน ทุกต้นเลย แทบทุกต้นเลยค่ะ ช่วงนี้ขนาดเป็นฤดูฝนนะคะเพื่อนๆ ดอกดกดอกตรึม ตูมเก่าตูมใหม่ แย่งกันบานจะแข่งกันแล้วค่ะเพื่อนๆ แย่งกันบานแข่งกันแล้วค่ะ โอ้โห เห็นแล้วสวยงามค่ะ บ้านไหนที่ยังปลูกชวนชม ไม่ติดดอก ออกดอก ลองเปลี่ยนดินให้เขานะคะเพื่อนๆ เปลี่ยนดินให้เขาบ้าง เติมปุ๋ยให้เขาบ้าง เขาจะได้ติดดอกออกดอกออกมา การปลูกชวนชมสายพันธุ์ซ้อนเนี่ยนะคะเพื่อนๆ การปลูกชวนชม ในแนวดอกซ้อนหรือว่าสายพันธุ์ดอกซ้อนเนี่ย ดีอยู่ที่ว่า เขาจะมีดอกให้เราได้ชม ในทุกๆช่วง ในทุกๆฤดู ไม่ว่าจะเป็นหน้าไหน หน้าร้อนหน้าหนาวหน้าฝน ออกดอกตลอดค่ะ นี่ค่ะ พลอยใสของยายนาว โอ้โห เห็นแล้วใจละลายค่ะเพื่อนๆ ดกมากๆนะคะทุกคน ตรึมจริงๆ โอ้โห สีสวย พูดไม่ถูกเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นออกดอกมาอย่างนี้ ก็ ไม่มีอะไรนอกจากอยากเอามา บอกวิธีดูแล วิธีปลูก เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ ว่าทำอย่างไร เห็นไหมคะ ดินเขาจะแห้งค่ะเพื่อนๆ เห็นไหม ชวนชมต้นนี้ดินจะแห้งเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหม เศษวัสดุที่ยายมะนาวเอาปลูก เป็นมูลเป็ดมูลไก่ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยออสโมโครสนะคะ ปุ๋ยละลายช้า ปุ๋ยสำหรับดอกนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ยิ่งต้นใหญ่เท่าไหร่ยิ่งดอกดกนะคะ ชวนชมดอกซ้อนนะคะ ถ้าเห็นใบเหลืองใบอะไรอย่างเงี้ย เราก็เก็บทิ้งนะคะ ไม่ควรให้เหลือไว้นะคะ กลัวเขาจะเป็นเชื้อโรคเชื้อรา ให้กับต้นไม้ของเรา เพื่อนๆบ้านไหน ที่ชอบปลูกชวนชมสายพันธุ์ดอกซ้อน ยังค้นพบไม่เจอ ยังทำไม่ถูก ปลูกแล้ว ยังไม่ออกดอก ยังไม่ติดดอก ดอกไม่ดก ดอกไม่สวย สีไม่สด ลองหามูลของสัตว์มาปลูก มาผสมกับดินปลูกนะคะเพื่อนๆ ยายนาวใช้มูลของเป็ด ผสมกับดินใบก้ามปูนะคะ ปลูกนะคะ แล้วก็ก้นกระถางของยายนาว จะเป็นกระถางที่ ระบายน้ำได้ดีนะคะ ถ้ากระถางเราระบายน้ำไม่ได้ ระบายน้ำไม่ดีนะคะ เนี่ย เขาก็จะทำให้ เกิดโรคเชื้อโรคนะคะ ได้ไวนะคะ ได้ง่าย นะคะ ทุกคน จะออกดอกนี่ค่ะ เห็นไหม ตุ่มเล็กตุ่มน้อยตุ่มใหญ่กระถางเล็กกระถางน้อยกระถางใหญ่ดูสิคะ นี่คือ เขาจะเริ่มออกดอก ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ เห็นไหม ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกัน เหลืองไต้หวัน นี่ค่ะ เขาโรยแล้วก็มีนะคะ ทุกคน <coughs> โรยแล้วก็มี กำลัง ตูม เห็นไหมคะ เนี่ย ตูมเต็มเลย เห็นไหมคะ ที่เขาตูม ที่เขาออกดอกมาได้นี่เป็นเพราะว่ายายนาวตัดยอด ตัดทดยอด ตัดทดกิ่ง ไม่ต้องไปเสียดายนะคะ กิ่งยาวๆ เฟื้อยๆ เพื่อนๆลองตัดเลยนะคะ ทุกคน ลองตัด ตัดออกเลยค่ะ ตัดให้เหลือตาเขาด้วยนะคะ ให้ดูตาเขาด้วยเวลา เวลาเราตัด ตัดยอดชวนชมก็ให้เราดูตาด้วย ว่าเขาจะสามารถเห็นไหมคะ นี่ยายนาวตัด นี่ นี่ค่ะ เปลี่ยนดิน เปลี่ยนกระถางให้เขาก็ นี่ค่ะ เริ่มจะแตกใบออกมาแล้วค่ะ เริ่มจะแตกใบ ค่ะ แตกยอดออกมาแล้ว ยายนาวจะตัด ตัดทดยอดทดกิ่งให้นะคะ เพื่อนๆ เนาะ นี่ค่ะ ก็จะทำให้ ต้นไม้ของเราออกดอก ติดดอกได้ไว ขั้วดอกจะดกนะคะ ทุกคน การปลูกชวนชมไม่ได้ยุ่งยากเลยค่ะ นี่ค่ะ ขั้วดอกดกนะคะอันนี้ก็เป็นสายพันธุ์ดอกซ้อนนะคะ เพื่อนๆเนี่ยกำลังตูมเลยค่ะยายนาวเปลี่ยนดินให้ได้สิบห้าวันแล้วค่ะ นะนี่ ดูดินที่ปลูกมีใบไม้นะคะ เห็นไหม เศษ ของใบก้ามปูนะคะ ผสมนะคะของมูลสัตว์นะคะ ที่ยายนาวเอาปลูกนะคะ ทุกคนเพื่อนๆบ้านไหนที่ ปลูก ไม่ได้ใช้ดินใบก้ามปูลองลองเปลี่ยนมาใช้ดินใบก้ามปูปลูกลองดูนะคะ เพื่อนๆ ต้นชวนชมของเราจะได้ติดดอกออกดอกออกมา แล้วก็ดินใบก้ามปู ใบก้ามปูละลายเขาก็จะเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ของเราได้นะคะ เพื่อนๆ รอชม อาสีเหลืองไต้หวันต้นนี้นะคะ เพื่อนๆ รอ ให้เขาบาน แล้วยายนาวจะทำคลิปให้ดูว่า เขาดอกดก สีสดสีสวยมากๆค่ะเพื่อนๆ อี พี ต่อไป คลิปต่อไป ยายนาวจะ มาถ่ายสีเหลืองไต้หวันนี้ให้เพื่อนๆได้ชมนะคะว่า เขามีความงามขนาดไหน การที่เราเปลี่ยนดินนะคะเพื่อนๆ การที่เราเปลี่ยนดิน เปลี่ยนกระถางให้กับชวนชม การที่เราตัดทดยอดแต่งกิ่งอย่างเงี้ย จะทำให้ต้นไม้ของเรานะคะ เพื่อนๆจะทำให้ต้นไม้ของเรา ออกดอกนะคะ ออกดอกติดช่อออกมาเลยนะคะ ติดเขาแตกตาออกมาแตกยอดออกมาอย่างเงี้ยเขาจะแตกตุ่มมีตุ่มมาด้วยเลยค่ะเพื่อนๆ เขาจะติดตุ่มออกมาด้วยเลยนะคะ ทุกคน ไม่ต้องห่วงนะคะ ไม่ต้องไปเสียดายนะคะ เราตัดทดยอดแต่งกิ่ง เท่ากับเหมือนว่าเราทำสาวให้กับต้นไม้ของเรา ลองดูนะคะ จะได้ ดอกไม้ จะได้ชวนชม สวยๆ ดอกดกๆ สีสดๆ สีสวยๆ เหมือนของยายนาวนะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆที่ชมคลิปให้ยายนาว ไว้คลิปหน้า อี พี หน้าเจอกันใหม่ค่ะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการปลูกกับการดูแล ต้นชวนชมของเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะคะทุกคน